สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะในคลิปที่เห็นนี้คือเป็นทุเรียนสายพันธุ์หลินลับแลนะคะ ถ่ายทุกท่านชมว่าต้นนี้ต้นยัง <laughs> ตอนนี้ต้นยังเล็กมากอยู่นะคะ ยังไม่พร้อมจำหน่าย ความสูงประมาณตอนนี้ประมาณสามสิบเซนเองนะคะ แรกๆนี่คือยังไม่ได้ยังไม่ได้ถอดขาย ต้นก็จะมีต้นที่กำลังจะพัฒนาเป็นกระโดงเยอะนะคะ อันนี้เป็นช่วง แรกๆเนาะ ก็จะมีต้นกระโดงเนี่ยค่ะ ทรงสวยอยู่นะคะ อีกประมาณ สักหนึ่งเดือน หนึ่งถึงสองเดือนก็จะเริ่มจำหน่ายได้นะคะ อ่ะ หลินลับแลพอให้ชม ถ่ายให้ชมพอประมาณนะคะ ต้นยังเล็กมากอยู่ ตรงนี้ที่เห็นเป็นใบหยักๆนี่คือนกกระจิบนะคะ เล็ก ตรงนี้หลงลับแลค่ะ หลงลับแล ให้ชมเป็นตัวอย่างนะคะสำหรับทุเรียน เอ่อ ทั้งสามสายพันธุ์ที่อยู่ในร่องเดียวกัน จะได้เห็นทั้งสามอย่าง ต้นก็จะเป็นไซส์เดียวกันเลยนะคะ มีนก นกกระจิบ แล้วก็หลินลับแล โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ